วกกัน A กำลัง M หาร A กำลัง K
ก็ให้เอากำลังลบกัน
กำลัง
โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูSupkครับอยู่กับนะครับลูกศิษย์นะครับที่ 3 สอบเข้าสวนกุหลาบ Gifted GATE Program นะครับปีล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับก็นะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องด้วยนะครับ น้องสอบได้ที่ 3 นะครับอ่ะน้องแนะนำตัวเลยครับว่าชื่ออะไร
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอนวัฒน์ เจนจรูญศรี ชื่อเล่นชื่อเนมครับ
โอเคนะครับน้องอนวัฒน์นะครับน้องเนมนะครับล่าสุดสุดร้อนๆเพิ่งสอบเข้านะครับสวนกุหลาบ Gifted GATE Program ได้ที่3นะครับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็จะมาบอกแนวข้อสอบของปีล่าสุด พร้อมทั้งมาเฉลยกับข้อสอบนะของ Gifted สวนกุหลาบนะครับใครยังไม่เคยเห็นนะครับอยากจะรู้ว่ายากขนาดไหนยากขนาดนี้แหละครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับยากขนาดนี้นะครับข้อนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับข้อที่อยู่ในคอร์สของครูSupkอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันตรงกับข้อไหนนะครับแต่ว่านะครับข้อสอบสวนกุหลาบวิชาคณิตศาสตร์น้องเนมจะ มีออกกี่ข้อ
มีทั้งหมด 25 ข้อครับ
25 ข้อเหรอโอ้นะฮะแต่ว่าเท่าที่พี่เห็นแล้วคือยากทุกข้อฮะแล้วข้อสอบนะมันมีสอบวิชาไหนบ้าง
ก็มีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ
อ้าวแล้วสังคมอ่ะ
เขาไม่มีสอบสังคมครับ
เขาไม่มีสอบโอเคฮะนั่นก็คือนะสวนกุหลาบ Gifted GATE Program นะครับสอบนะ4วิชาหลักก็คือเลขอังกฤษนะครับภาษาไทยแล้วก็วิทยาศาสตร์4วิชานะครับแล้วก็4วิชาเนี่ยเลข25ข้อแล้ว4วิชาเนี่ยคือเขาให้วิชาทำเลขกี่นาทีน้อง
เขาให้ข้อสอบมาทั้งหมด 4 วิชา แล้วก็ให้จัดการเวลาเองใน 3 ชั่วโมงครับ
โอเคฮะให้3ชั่วโมงแต่ว่าจัดการเวลา4วิชาเองแจกรวมฉบับกันนะครับนั้นทุกคนต้องระวังนะครับแจกรวมฉบับกันนั้นต้องบริหารจัดการเวลาดีๆนะครับน้องสามารถทำภาษาไทยเสร็จได้ภายในเวลากี่วินาที <laughs> ทำภาษาไทยก่อนหรือทำเลขก่อนนะ
ทำเลขก่อนครับ
ทำเลขก่อนโอเคฮะแล้วก็ไปทำวิชาไหนต่อ
วิทยาศาสตร์ครับ แล้วก็ภาษาไทย แล้วก็ค่อยภาษาอังกฤษอีกทีครับ
อันนั้นก็คือน้องไล่ทำวิชาที่น้องถนัดก่อนนะฮะเลขวิทยาศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแต่แต่ละคนจะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะครับเอาล่ะโอเคน้องเนมน้องเรียนกับพี่Supkตั้งแต่ตอนปอะไร
ตอนป.5 ครับ
โอเคฮะแล้วที่เราติวกันไปเนี่ยตรงไหมฮะน้อง
ตรงเยอะมากเลยครับ
ตรงเยอะมากเนี่ยอีกรอบนึงตรงเยอะไหมฮะ
ตรงเยอะมากเลยครับ
เอาไปใช้ได้จริงนะในการสอบเข้าสวนกุหลาบนะฮะพี่ก็โอฟังแล้วพี่ก็ดีใจด้วยถ้างั้นแล้วเนี่ยนะก็เดี๋ยวนะฮะพี่ขอมอบรางวัลให้น้องก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อนี้กันแล้วเฉลยเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะจะมีข้อ quiz ชิงรางวัลด้วยฮะเป็น quiz ที่เอามาจากนะในคอร์สนี่แหละนะฮะซึ่งตรงกับข้อสอบสวนกุหลาบ Gifted ปีนี้เลยนะครับพี่ขอนะฮะนะขอมอบนะรางวัลให้นะเป็นกำลังใจให้กับน้องเนมด้วยนะจ๊ะยินดีกับน้องด้วยจ้า โอเคจ้าน้องรับได้เลยจ้าเอาบังหน้าน้องบังหน้าน้องโอ้บังหน้าบังหน้าโอเค บังหน้าแล้วจ้ะบังหน้าโอเคจ้า ยังมีอีก
ได้เท่ากับหนึ่ง
ยังมีอีกจ้าโอเคจ้า
แต่ให้ระวังหน่อยศูนย์ยกศูนย์ไม่มี A กำลังซ้อนกัน
โอเคนะจ๊ะนี่เดี๋ยวนี้พี่ถือให้แล้วกันนะ
กำลังมา
โอเค
หากพบขนมชา
มา น้องนะน้องฝากไว้ที่พี่ก่อนก็ได้หรือจะถือเองก็ได้ฝากที่พี่ดีกว่า ฝากที่พี่ดีกว่านะพี่ถนัดมากในการนะถือไปเขียนไปและมีของทุกอย่างโอเคนะฮะถ้างั้นแล้วเนี่ยนะเราก็จะมานะเริ่มต้นกันเลยฮะสำหรับนะข้อสอบสวนกุหลาบข้อนี้กันนะครับเริ่มต้นเข้าสู่นะฮะปีล่าสุดนะฮะนี่เลยข้อสอบจริงนะสวนกุหลาบ Gifted นะ GATE Program ใครอยากรู้ว่านะครับใครอยากรู้ว่านะข้อสอบออกอะไรบ้างนะครับตอนนี้แหละก็อย่างน้อยที่สุดก็คือข้อนี้นะครับออกเป็นเศษส่วนแบบยากมาก นะเศษส่วนแบบยากมากนะครับเนี่ยตอนนี้เรากำลังอยู่กับน้องเนมนะครับที่3นะการสอบเข้าสวนกุหลาบ Gifted GATE Program นะฮะปีล่าสุดนะครับนะน้องเนมนะพี่ให้น้องนะเฉลยข้อนี้เลยฮะนะเจอข้อนี้ฮะเรียนนะก็คือนะเขามีเศษส่วนแบบนี้นะ2คูณ3นะ2คูณ3คูณ4บวกด้วย4คูณ6คูณ8บวกไปเรื่อยจนถึง 2,000 ครับ 2,000 เนี่ยนะพี่ถามหน่อยนะตอนน้องเจอข้อสอบน้องคิดว่าน้องจะบวกแบบถึง 2,000 บวกจริงๆเลยไหม
ไม่
ไม่ฮะเลยนะน้องเนมบอกว่าไม่นะวิธีด้วยการบวกจริงอ่ะ มันจะใช้เวลานานเกินไปนะเรียนฮะนะเราก็ต้องบอกว่านะข้อสอบ Gifted สวนมันต้องมี trick อะไรบางอย่างเนี่ยนะนะ trick เลยจ้า นะเจอข้อนี้ฮะปุ๊บเลยฮะนะไม่บวกจริงฮะตัวเลขมันเยอะเกินไปฮะนะน้องเนมน้องทำยังไง
ใช้วิธีดึงตัวประกอบร่วมครับ
ดึงตัวร่วมแล้วไงต่อ
แล้วก็พอดึงตัวร่วมแล้วด้านในมันจะเป็นเลขเดียวกัน แล้วก็มันก็จะตัดกันได้ แล้วก็มันจะได้คำตอบเลย
โอเคฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คือว่าทิปสำคัญเลยนะฮะทิปสำคัญเลยฮะนะที่น้องเนมบอกไปคือการดึงตัวร่วมฮะดึงตัวร่วมนะฮะเราดึงตัวร่วมที่ตัวเศษครั้งหนึ่งฮะที่ตัวส่วนครั้งหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรเหมือนกันนะตัดกันเลยฮะอ่ะน้องเนมจ๋านะเราก็จะมาดูกันข้างบนเนี่ยนะน้องที่รักน้องดึงตัวร่วมออกมาแล้วเนี่ยปุ๊บเลยฮะได้ออกมาแล้วเนี่ยคือกลายเป็นอะไรดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมแล้วได้ออกมากลายเป็นอะไรเชิญเลยฮะ
2คูณ3คูณ4แล้วก็คูณกับวงเล็บ1คูณ1
1คูณ1คูณ1นะก็1กำลัง3ใช่ไหมแล้วก็
ครับ 2กำลัง3
2กำลัง3ฮะ แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงตัวนี้คือ
1001กำลัง3
1,001ยกกำลัง3ฮะข้างบนน้องดึงเสร็จแล้วฮะข้างล่างฮะปึ๊บเลยฮะโอ้นะข้างล่างนะก็ดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่งเลยนะนะได้ออกมาแล้วกลายเป็นเท่าไหร่
3คูณ4คูณ5แล้วก็
3 คูณ4คูณ5ต่อไปฮะแล้วข้างในเหลืออะไร
1กำลัง3บวก2กำลัง3บวก3กำลัง3บวกไปถึง1001กำลัง3ครับ
1,001ยกกำลัง3ฮะโอ้ข้างบนดึงปุ๊บข้างล่างดึงปุ๊บนะฮะดึง2ครั้งฮะนะแล้วหลังจากนั้นทำไงต่อน้อง
แล้วก็ เราก็จะเอาตัวนี้ตัดกับ ตัวด้านล่างนี้ครับ มันก็จะตัดกัน หมดไปแล้วก็
โอเคฮะเหมือนกันเดะตัดกันหมดไปฮะนะหลังจากตัดหมดไปแล้วก็จะเหลือแค่นะฮะผลคูณนะฮะเศษส่วนธรรมดาตัวนี้โอ้ นะหลังจากตัดกันหมดไปฮะก็จะเหลือแค่ผลคูณเศษส่วนเท่านี้แล้วไงต่อ
สาม ตัดกับสามแล้วก็เอาสี่ตัดกับสี่ครับ
3ตัดกับ3 4ตัดกับ4ฮะนั่นก็จะเหลือ2แล้วก็ส่วนด้วย5นะคำตอบที่ได้คือ2ส่วน5ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็จบโอ้เสร็จแล้ว นะล่ะเรียนฮะไม่ง่ายนะฮะสวนกุหลาบกิฟเต็ดไม่ง่ายนะฮะเนี่ยฮะดึงตัวร่วมแล้วก็ตัดกันนะเรียนฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาทำฮะก็แสดงว่าน้องก็ทำเสร็จภายในเวลาเป็นไงกี่นาที
ครึ่งนาที
ครึ่งนาทีเลยนะฮะ กดหัวใจรัวให้กับน้องเนมเลยนะครับนะฮะตอนนี้นะมองเสร็จปุ๊บตอบเสร็จแล้วภายในเวลาครึ่งนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คือใครจะไปสอบเข้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ต้องมองมันก็ต้องฝึกทำโจทย์ยากๆแบบนี้นะครับเอาล่ะโอเคทุกท่านนะฮะซึ่งนะฮะโจทย์ข้อนี้นะก็บอกได้เลยว่านะฮะอันนี้ตรงนะฮะกับนะที่นะพี่ติวนะไปนะในคอร์สฮะนะตัดภาพไปหน่อยเลยจ้านี่เลยจ้านะตัดเข้าไปนะในคอร์สติวสอบเข้าม.1 นะติวสอบเข้าม.1 คอร์สนี้ฮะนะคอร์สเศษส่วนนะ gifted นะฮะสอบเข้าม.1 ครับนี่เลยจ้านะซึ่งนะฮะเปิดมาเลยเนี่ยโอ้เปิดแล้วเจอพอดีเป๊ะเลยเปิดแล้วเจอพอดีเป๊ะเลยฮะเนี่ยนะเปิดมาเลยฮะตืดตืดตืดนี่เลยฮะนะข้อที่6ฮะนะข้อที่6ฮะนะนี่เลยฮะนะบวกคล้ายๆกันเลยฮะนะเทคนิคในการทำนะเทคนิคในการทำก็คือการดึงตัวร่วม2ครั้งฮะโอ้ ได้เนาะโจทย์คล้ายๆฮะแต่โจทย์ข้อนี้ตัวเลขจะเยอะกว่านะฮะจะเยอะกว่านิดหน่อยดูน่ากลัวกว่านิดหน่อยฮะมองเสร็จแล้วต้องตอบได้เลยฮะเอาล่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์ชิงรางวัลกันนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเมื่อกี้นี้ใครที่ฟังน้องเนมแล้วนะฮะบอกว่าดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมแล้วพวกนี้มาจากไหนฮะโอ้นะฮะคือนะเดี๋ยวจะมาอธิบายแบบละเอียดนะฮะเพิ่มเติมเพื่อช่วยแต่ตอนที่น้องเนมเขาคิดจริงเนี่ยเขาต้องมองตอบมองตอบฮะตัดตัดตัดแล้วตอบเลยฮะตอบ2ส่วน5เอาล่ะโอเคฮะถ้างั้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเราโชว์ชีวิตจริงให้ดูชีวิตจริงก็คือว่านะวิธีที่เร็วฮะนั่นก็คือนะจะต้องนะคิดในใจให้ได้ โอเคนะฮะส่วนเทคนิคก็คือดึงตัวร่วมแบบที่น้องเนมบอกนะต่อไปฮะขออธิบายละเอียดหน่อยนะเพื่อช่วยเหลือน้องๆนะเผื่อถ้าเกิดบางคนอาจจะสอบเข้านะฮะโรงเรียนอื่นๆนะฮะวิธีการทำของโจทย์ข้อนี้นะก็คืออย่างที่น้องเนมบอกคือการดึงตัวร่วมเนาะโอเคจ้านะนั้นจากโจทย์ฮะนะเราก็บอกได้เลยว่านะเริ่มต้นนะวิธีนะฮะจริงฮะเรียนวิธีจริงทำให้เราเข้าใจด้วยนะก็คือว่าเราจะมองฮะให้ตัวด้านบนก็คือ2คูณ3คูณ4น้องเนมน้องมอง2เป็นอะไร
2คูณ1ครับ
2คูณ1ฮะเราโอเคฮะนะ2ก็คือ2คูณ1ได้2แล้วมอง3เป็นอะไร
3คูณ1
3คูณ1ฮะแล้วก็มอง4เป็น
4คูณ1 ครับ
4 คูณ1อ่ะ4คูณ1ฮะโอเคนะฮะเสร็จไปตัวหนึ่งต่อไปบวกกับมอง6ฮะ
ก็2คูณ2
2คูณ2ฮะต่อไปฮะมอง4เขาเรียกมอง4มอง4เป็น2คูณ2นะ4เป็น2คูณ2ต่อ6ฮะ
3คูณ2ครับ
3คูณ2ต่อไป8
ก็ เป็น4คูณ2ครับ
4คูณ2ฮะโอเคนะฮะเอาล่ะทุกท่านฮะนะก็เป็นเช่นนี้อีกนิดนึงฮะนะมองต่อไป6ฮะ
เป็น2คูณ3ครับ
2คูณ3นะแล้วก็นะแล้วก็มอง9
เป็น3คูณ3ครับ
โอเคฮะต่อไปฮะอันต่อไปฮะก็คือว่า12ฮะ
เป็น4คูณ3 ครับ
4 คูณ3เป็นเช่นนี้เรื่อยไปเรื่อยไปเนาะเอาล่ะโอเคทุกท่านนะนี่ก็สิ่งที่เขามองนะฮะประมาณนี้นะฮะนั่นเนี่ยก็คือไอ้ตัวด้านบนเนี่ยเราก็มองแล้วคราวนี้จนถึงนะจนถึง 2,000 ขออนุญาตนะขออนุญาตนะไม่ได้เขียนนะฮะช่วงหลังๆไปต่อจ้านะหลังจากนั้นฮะน้องเนมน้องมองให้เลข3ตัวนี้เป็นอะไร
เป็น3คูณ1ครับ
3คูณ1ฮะ3คูณ1โอเคนะต่อไปเลข4ฮะ
เป็น4คูณ1ครับ
4คูณ1จ้าโอเคนะฮะแล้วก็เลข5ก็
เป็น5คูณ 1 ครับ
5 คูณ 1ฮะต่อไปฮะไปต่อเลยฮะบวกกับเลข6
เป็น3คูณ2ครับ
3คูณ2ต่อไปเลข 8 4 คูณ2ฮะโอเคนะฮะแล้วก็เลข10ฮะ
4คูณ 2 ครับ ก็เป็น5คูณ2ครับ
โอเคจ้าแล้วก็เลข9ฮะ
ก็เป็น3คูณ3ครับ
3คูณ3เลข12
4คูณ3 ครับ
4 คูณ3เลข15
ก็เป็น5คูณ3ครับ
เป็นเช่นนี้เรื่อยไปเรื่อยไปเนาะจนถึงประมาณเลขหลักพันนะฮะนักเรียนฮะซึ่งเดี๋ยวน้องก็สามารถจะไปทำต่อเองได้แล้วไอ้ตัวหลังๆเนี่ยคือไม่แคร์หรอกนะฮะนะก็ประมาณนี้ฮะอ่ะหลังจากนั้นฮะหลังจากที่น้องดึงตัวร่วมนะหลังจากนั้นแล้วเราจะทำการดึงตัวร่วมเนาะนะอย่างตัวบนแบบนี้เรียนฮะอย่างตัวบนแบบนี้น้องคิดว่าน้องจะดึงใครเป็นตัวร่วม
ก็ดึง2คูณ3คูณ4เป็นตัวร่วม
ดึง2ฮะนะคูณ3คูณ4นะมีเหมือนกันเลยฮะ2นะฮะ3นะแล้วก็4ทุกๆพจน์เลยฮะมี2นะฮะมี3นะแล้วก็มี4นะคูณขั้นบวกคูณขั้นบวกฮะนะถ้ามันมีเหมือนกันสามารถดึงตัวร่วมได้เพราะฉะนั้นพี่ SupK นะก็เลยขอดึงตัวร่วมนะนะเตื้อ เราก็จะเริ่มดึงตัวร่วมเลยจ้ะงั้นตัวบนนะฮะเราก็จะดึงนะตัวบนฮะนะเราก็จะดึงจ้า นะเราก็จะดึงฮะนะเราก็จะดึงฮะดึงนะฮะ2คูณ3คูณ4ออกเป็นตัวร่วมดึง2คูณ3คูณ4ออกเป็นตัวร่วมนี่เลยนะฮะดึงที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยก็คือดึง2ออกมาดึง3ออกมาดึง4ออกมาที่ไฮไลท์ไว้เป็นตัวร่วมตอนดึงตัวร่วมเลยนะฮะศิษย์ SupK ต้องตอบได้ตอนดึงตัวร่วมต้องอย่าลืมฝันเลย
ฝันวงเล็บครับ
ฝันวงเล็บฝันเนี่ยนะศิษย์ SupK ต้องตอบได้นะฝันวงเล็บฝันแบบว่าต้องรู้เองอะเนาะหลังจากดึงแล้วฮะตัวแรกสุดฮะดึง2ออกไปดึง3ออกไปดึง4ออกไปฮะก็จะเหลือ1คูณ1คูณ1นะเหลือ1คูณ1คูณ1ต่อไปฮะพอที่2ดึง2ออกไปดึง3ออกไปดึง4ออกไปนะดึง2ออกไปดึง3ออกไป4ไปก็จะเหลือ2คูณ2คูณ2เอาล่ะโอเคทุกท่านนะแล้วก็พอที่3ฮะดึง2ออกไปดึง3ออกไปดึง4ออกไปนะ2 3 4ออกไปก็จะเหลือกลายเป็น3นะคูณ3แล้วก็คูณ3นะแล้วก็เป็นเช่นนี้เรื่อยไปเรื่อยไปเนาะโอเคนะฮะตัวบนดึงตัวร่วมเสร็จแล้วฮะต่อไปฮะตัวล่างก็ดึงเหมือนกันตัวล่างดึงเหมือนกันก็จะมีนะมีแม่3เนาะนะ4นะแล้วก็5มี3 4 5นะอันนี้ก็มี3 4 5นะ3นะคูณ4แล้วก็คูณ5อันนี้ก็มี3นะคูณ4แล้วก็คูณ5 ได้นะฮะได้นะฮะเราก็จะดึงฮะนะเราก็จะดึงฮะ3นะฮะคูณ4คูณ5ออกเป็นตัวร่วมดึง3คูณ4คูณ5ออกเป็นตัวร่วมเนี่ยดึงที่เราไฮไลท์สีเทาไว้ฮะดึง3นะ4นะแล้วก็5ออกเป็นตัวร่วมตอนดึงตัวร่วมเนี่ยนะก็ต้องอย่าลืมนะฝันวงเล็บโอ้ อ่ะดึงแล้วเหลืออะไรคนแรก ดึงแล้วเหลือ
1คูณ1คูณ 1
1 คูณ1คูณ1ฮะดึง3ดึง4ดึง5ออกไปฮะก็จะเหลือ1คูณ1คูณ1นะฮะเหลือตัวที่ไม่ได้ไฮไลท์ไว้เอาล่ะโอเคต่อไปฮะอันนี้ก็ไปดึง3ดึง4ดึง5ออกไปนะดึง3ดึง4ดึง5ออกไปจะเหลือ2คูณ2คูณ2 2คูณ2คูณ2ฮะนะนี่ก็ดึง3ดึง4ดึง5ดึงที่ไฮไลท์ดึงออกไปฮะนะดึงปุ๊บเลยก็เหลือกลายเป็นนะ3คูณ3แล้วก็คูณ3แล้วก็เป็นเช่นนี้เรื่อยไปเรื่อยไป เอาล่ะโอเคท่านอ่ะต่อไปจ้า นะไปต่อนะฮะไปต่อนะฮะ ซึ่งเนี่ยนะพี่ก็จะบอกว่าเจ้าก้อนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถยุบได้ฮะ1คูณ1คูณ1 3ตัวถูกไหมฮะ1คูณ1คูณ1ซ้ำๆ3ตัวเราเรียกว่า1ยกกำลัง3นะ2คูณกันซ้ำๆ3ตัวคือ2ยกกำลัง3 3คูณกันซ้ำๆ3ตัวคือ3ยกกำลัง3ไม่ต้องคิดเลขครับไม่ต้องคิดเลขออกมาว่า3คูณ3 3 3ต่อ27ไม่ต้องครับนะเรายุบเป็นตัวนี้เลยนะ1คูณ1คูณ1ซ้ำกัน3ตัวนะฮะการคูณซ้ำๆคือการยกกำลังก็1ยกกำลัง3 2คูณกัน3ตัวก็2ยกกำลัง3นะแล้วก็นะ3คูณกัน3ตัวก็3ยกกำลัง3นะแบบนี้ไปซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยตัวนี้เลยนะฮะก็คือนะตรงกับที่เมื่อกี้นะน้องเนมพูดเลยฮะเนี่ย1กำลัง3 2กำลัง3จนถึงเนี่ย1001ยกกำลัง3เห็นไหมฮะแต่ว่าเราต้องมองตอบไงไม่งั้นแล้วมันทำไม่ทันเลยนะฮะโจทย์ตั้ง25ข้อให้เวลาแค่นิดเดียวถัดจากนั้นเนี่ยนะเราก็เห็นว่ามันมีของเหมือนกันเดะเลยเนาะนะปกติแล้วเนี่ยนะก็คือว่าการตัดทอนสัดส่วนต่ำเนี่ยนะเรียนฮะก็คือต้องระวังถ้ามีเครื่องหมายบวกต้องระวัง แต่ถ้าเกิดมันเหมือนกันทั้งก้อนแบบนี้ฮะนะฮะอันนี้สามารถตัดได้เลยฮะแล้วก็เอาก้อนนี้นะฮะตัดกับก้อนนี้ทิ้งเลยนะมันก็จะเหลือแค่นะคู่แรกฮะโอ้ นะมันก็จะเหลือแค่คู่แรกอันนี้เนี่ยนะตัดเรียบร้อยเหลือแค่นี้ปกติแล้วนะการตัดทอนต้องระวังนะถ้ามีเครื่องหมายบวกแต่ถ้าเหมือนกันเดะนะทั้งหมดเลยเหมือนกันเดะแบบนี้ตัดกันได้นะนั่นก็จะเหลือแค่ตัวแรกนะซึ่งตัวแรกก็เหลือ2คูณ3คูณ4แล้วก็หารด้วย3คูณ4คูณ5แล้วก็เอา3ตัด3หมดนะเอา4ตัด4หมดก็จะเหลือกลายเป็นตัวนี้ฮะก็คือเหลือ2ตัวบนแล้วก็หารด้วยนะ5นะฮะตัวล่างแล้วก็ตอบเสร็จเลยจ้าติ๊งติ๊งจ้า เอาล่ะโอเคนะฮะก็ได้คำตอบนะฮะแล้วเนี่ยใครที่เข้าใจนะช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเข้าใจมากเข้าใจอย่างยิ่งเลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้านะขอบคุณล่วงหน้ากดหัวใจรัวให้ด้วยนะครับเราอยู่กับน้องเนมนะครับศิษย์ SupK นะครับที่3สอบเข้าสู่กุหลาบ Gifted สอบเข้ามา1สำหรับ Gifted GATE Program นะฮะ GATE Program นะครับปีนี้เลยครับตามด้านบนเลยครับ GATE Program ครับนะก็เป็นห้องที่แบบว่าสุดยอดมากอ่ะโอเค นะได้เนาะใครเข้าใจกดหัวใจรัวเลยนะครับแล้วก็นะพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าเข้าใจนะครับคราวนี้น้องเนมจ๋าน้องเนมจ๋านะโอเคนะโจทย์แบบนี้เลยนะโจทย์แบบนี้ฮะนะเรียนจำได้ไหมฮะนะว่าเราเนี่ยนะจะนะตอนที่พี่สอนนะในคอร์สเนี่ยตอนที่สอนในคอร์สนะตอนที่สอนในคอร์สฮะนะถามว่านะมันมีเทคนิคว่าไง นะละจำได้ไหม ให้ดูตัวไหนจำได้ไหมฮะนี่เลยฮะ
ให้ดูตัวหน้า
อ่ะพูดเลยฮะ
ให้ดูตัวหน้า
ให้ดูตัวหน้าฮะเรียนฮะโจทย์ข้อนี้นะฮะนะเคยสอนไปแล้วฮะตัดภาพไปเลยฮะตัดภาพนะเคยสอนไปแล้วจ้า นะเคยสอนแล้วนะในนะคอร์สนะเศษส่วน gifted นะโดยครูSupkนี่โดยพี่เองนะโดยคุณครูหัวแหลมนะฮะก็คือว่านะบอกว่าให้ดูตัวหน้าให้ดูที่ตัวหน้าหมายความว่าจริงแล้วตัวอื่นก็น่ากลัวนะ <laughs> บวกถึง 2,000 อะไรอย่างเงี้ยตั้งน่ากลัวนะฮะแต่ว่าดูแค่ตัวหน้าก็พอครับและนี่แหละก็คือนะเป็นเทคนิควิธีลัดนะฮะเรียนนะตืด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 นะก็คือให้ดูที่ตัวหน้านะดูแค่ตัวนี้พอฮะดูแค่ตัวนี้พอฮะนะนั่นก็คือว่าดูที่2คูณ3คูณ4นะ2คูณ3คูณด้วย4นะแล้วก็หารด้วยฮะนะ4คูณ3คูณ4คูณ5นะหารด้วยนะ3คูณ4คูณ5แล้วทำไมถึงตัวอื่นไม่ดูล่ะโอ้จริงแล้วตัวอื่นที่เราไม่ดูไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะว่าดึงตัวร่วมเสร็จแล้วอะมันจะเหลือแค่ตัวหน้าโอ้แล้วตัวอื่นมันตัดกันหมดฮะแล้ววิธีลัดนะมันก็มาจากวิธีจริงแหละนะวิธีจริงตัวนี้คือการพิสูจน์นะเรียนพิสูจน์แล้วน้องจะเข้าใจโอเคจ้านะดูแค่ตัวหน้าฮะเพราะดึงตัวร่วมไปจะเหลือแค่ตัวหน้านี่เลยฮะนะดึงตัวร่วมไปฮะนะดึงตัวร่วมไปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขยายให้ดูนะตอนที่น้องดึงตัวร่วมเสร็จปุ๊บจะเหลือแค่ตัวหน้าตัวที่เหลืออีกเป็นพันพันตัวก็ตัดกันหมดนักเรียนโอ้นะนั้นสูตรลับพี่Supkบอกว่างั้นถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะเราดูแค่ตัวหน้านะก็2คูณ3คูณ4ลอกมานะแล้วก็3คูณ4คูณ5ลอกมาตัวอื่นไม่ต้องสนใจเลยฮะแล้วก็เอา3ตัด3นะแล้วก็4ตัด4ฮะนะแล้วก็เหลือเนี่ยคือ2ส่วน5ก็จะตอบด้วยความรวดเร็ว งั้นเดี๋ยวเราตอนชิงรางวัลกันข้อต่อไปนะฮะทำให้เร็วเลยฮะเจ้าที่จ๋าขอมือถือให้พร้อมฮะนะโอเคนะฮะขอบคุณน้องมากค่ะเรียนฮะเนี่ยเราได้ทั้งประโยชน์ทั้งวิธีจริงนะฮะแล้วก็วิธีลัดเลยนะจ๊ะเอาล่ะโอเค อ่ะต่อไปฮะนะช่วงระหว่างเราจะชิงรางวัลกันนะครับมาเรามาสัมภาษณ์กันก่อนน้องเนมจ๋าเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะ น้องเตรียมตัวนะตั้งแต่ตอนประถมตอนประถมอะไร
ตอนป.5 ครับ
เตรียมป.5 เลยโอเคนะฮะแล้วก็อ่านหนังสือน้องเป็นไงทำโจทย์วันละ5ชั่วโมง7ชั่วโมง
ใช่ ก็ใช้วิธีอ่านหนังสือแล้วก็ทำโจทย์ให้มันคุ้นชินกับโจทย์แล้วก็ไม่ตื่นโจทย์ครับ
โอ้ดีมากเลยฮะนะก็ทำวันละชั่วโมงนะหรือกี่นาทีหรือแล้วแต่สะดวก
ก็ประมาณวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงครับแล้วก็
โอ้ ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็พักบ้างโอเคหาเรียนฮะนะแต่ว่าต้องมีวินัยในการทำนะที่สำคัญที่สุดคือถ้าไม่เคยทำข้อสอบก่อนเดี๋ยวเราจะตื่นกับโจทย์ตื่นเต้นกับโจทย์ฮะนะเดี๋ยวมันจะรนรานนะเนี่ยน้องเขาใช้วิธีการคือทำบ่อยๆจนเคยชินฮะเห็นโจทย์เหมือนเห็นญาติสนิทมิตรสหาย <laughs> เอาล่ะโอเคท่านอ่ะพร้อมชิงรางวัลเลยนะครับมือถือให้พร้อมเลยนะครับมือถือให้พร้อมอ่ะชิงรางวัลกันเลยนะครับนะเราจะแจกรางวัลให้กับนะท่านผู้ชมขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วก็นะแสดงความยินดีกับน้องเนมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับรางวัลที่จะให้นะครับก็คือเป็นเอามาจากนี้เลยจ้านะข้อสอบเข้ามา1เล่มนี้เลยจ้านะฮะข้อที่พี่สอนไปก็คือข้อที่6จ้าเตอ เอาเลยจ้าพิมพ์ตอบมาได้เลยจ้าพิมพ์ตอบมาได้เลยจ้าว่าคำตอบที่ได้ออกมาตอบเท่าไหร่เลยนะฮะตอบเท่าไหร่จ้านะเดี๋ยวแจกรางวัลให้กับคนที่ตอบเข้ามาได้นะจ้าโอเคนะฮะ คนแรก500ฮะคนที่2นะ300คนแรก500คนที่2 300จ้าพิมพ์ตอบเข้ามาเลยจ้า เอาล่ะโอเคนะ5 4 3 2 1โอเคจ้ามีใครพิมพ์ตอบเข้าไหมมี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 ไหมมือถือบางทีมันดีเลย์ฮะนะจงหาค่าของนะ1คูณ2คูณ3บวกด้วย2คูณ3คูณ4คูณ6นะแล้วก็บวกไปเรื่อยจนถึงแค่นี้ฮะแล้วก็1คูณ3คูณ5แล้วก็ไปเรื่อยๆฮะอ่ะพิมพ์ตอบเข้ามาฮะพิมพ์ตอบเข้ามา เอาล่ะโอเคทุกท่าน อ่ะต่อไปพิมพ์ตอบเข้ามาพิมพ์ตอบเข้ามานะจ๊ะตอบแล้วคือกลายเป็นเท่าไหร่ นะมาไหมมาไหมฮะโอเคมาไหมฮะพิมพ์ตอบเข้ามาจ้ะพิมพ์ตอบเข้ามาจ้ะโอเคนะฮะ นะในช่วงระหว่างที่รอคำตอบมีคนกดหัวใจให้เยอะเลยนะระหว่างที่รอคำตอบถามหน่อยนะวิชาภาษาไทยนักเรียนนะออกอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่จะออกเป็นเรียงความแล้วก็ให้จับประเด็นแล้วก็ตอบคำถามที่เขาถามมาครับ
โอเคฮะให้เรียงความมายาวๆแล้วก็จับประเด็นหา main idea หาใจความสำคัญเนอะแล้วก็ตอบคำถามมานั่นคือวิชาภาษาไทยฮะ วิทยาศาสตร์ฮะวิทยาศาสตร์น้องที่รักจ๋าออกอะไรเยอะ
ก็จะออกเป็นพวกพืชพวกชีวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคฮะงั้นก็แสดงว่าออกนะได้ตรงตามหลักสูตรมากๆข้อสอบออกดีมากออกชีวะเน้นชีวะเยอะหน่อยนะฮะสำหรับเด็กประถมก็จะเน้นชีวะเยอะหน่อยเคมีฟิสิกส์ก็มีบ้างนะฮะแต่จริงๆแล้วประถมจะให้เรียนชีวะงั้นก็เน้นชีวะให้เยอะนะฮะมีใครตอบมาแล้วบ้างสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับนะก็บอกได้เลยว่านะฮะนะเทคนิคเนี่ยก็คือนะเทคนิคนะเรียนฮะก็คือนะเทคนิคนะนะวิธีลัดนะโดยครูSupkฮะนั่นก็คือว่าดูแค่นะพจน์แรกฮะ โอ้ นะส่วนวิธีจริงสอนไปแล้วครับวิธีจริงสอนไปแล้วจ้าวิธีจริงนะสอนไปแล้วฮะนั่นก็คือนะดึงตัวร่วม2ครั้ง วิธีจริงนะฮะและการพิสูจน์นะสอนไปแล้วฮะนั่นก็คือนะดึงตัวร่วม2ครั้ง นะดึงตัวร่วมเลยนะฮะ2ครั้งนะเรียนนะฮะประมาณนี้ฮะงั้นเราสามารถใช้วิธีลัดวิธีจริงได้ เอาล่ะโอเคได้เนาะได้เนาะอ่ะต่อไปครับนะซึ่งนะฮะโจทย์ข้อนี้นะของครูSupkครับน้องเนมนะฮะข้อนี้นะพี่จะบอกอะไรให้น้องเห็นว่าพี่ออกตัวเลขน้อยๆใช่ไหมใช่ไหมฮะ ดูเหมือนว่าไม่โหดนะฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีความโหดพอๆกับสวนกุหลาบ คือสวนกุหลาบเนี่ยนะ เขาออกตัวเลขถึง 2,000 ถามว่าโหดไหมโหดฮะนะฮะแต่ใจดีไหมใจดีฮะใจดีเพราะว่าพอถึง 2,000 ใช่ไหมมันไม่มีเด็กคนไหนอ่ะที่จะคิดเลขจริงถูกไหมฮะนะเด็กก็ต้องหาวิธีการว่าจะทำยังไงอ่ะนี่ถือว่าใจดีแต่ก็โหดใจดี ของพี่ก็มีความโหดในอีกแบบหนึ่งคือของพี่เนี่ยให้ตัวเลขน้อยๆให้ความหวังกับเด็ก <laughs> ให้ความหวังว่าคิดเลขสิลูกนะคิดเลขสิเลยนะก็ถือว่าเป็นความเหี้ยมโหดนะแอบซ่อนเหมือนกันนะก็ไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไมตัวเลขน้อยจังพี่น้อยเนี่ยมันเป็นการหลอกล่อให้ความหวังว่าคิดเลขถึกไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดน้องไม่คิดเลขถึกนะฮะน้องก็ใช้วิธีการดึงตัวร่วม2ครั้งฮะแบบที่เมื่อกี้นะพี่ได้สอนไปนะแต่ถ้าเกิดนะเราดูฮะด้วยการใช้วิธีลัดนะดูแค่พจน์แรกฮะนั้นโจทย์แบบนี้ดูแค่พจน์แรกฮะ1คูณ2คูณ3เนาะโอ้ได้เนาะเราก็ดูแค่พจน์แรกจ้านี่เป็นวิธีลัดนะนี่เป็นวิธีลัดนะฮะแล้วก็หารด้วยพจน์อื่นไม่ดูเลยฮะเพราะหมดเวลาฮะนะอันแรกก็1คูณ3คูณ5ดูแค่พจน์แรก1คูณ3คูณ5นะเรียนฮะพจน์อื่นไม่ดูเลยฮะแต่ถ้ามีเวลาก็ดูซะนะถ้ามีเวลาก็ใช้วิธีจริงนะดึงตัวร่วมซะหลังจากที่เราดูแค่ตัวแรกแล้วฮะเลยนะก็เลยนะตัดกันได้ฮะเรียนก็คือนะ1ตัด1เนาะ3ตัด3เนาะคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยนะก็คือจะได้กลายเป็นเท่ากับนะ2ส่วน5คำตอบเดียวกับสวนกุหลาบเลยนักเรียนได้หรือ นะฮะนะก็วิธีลัดจ้าใครเข้าใจกดหัวใจรัวมาได้เลยนะจ๊ะใครเข้าใจกดหัวใจรัวมาได้เลยจ้านะข้อนี้เลยฮะนะอันนี้ก็คือมาจากนะคอร์สเศษส่วน gifted เลยจ้านะเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูจ้าเปิดเลยจ้าเปิดเลยจ้านะคอร์สเศษส่วน gifted นะฮะเศษส่วนนะฮะ gifted นะจ๊ะโดยนะฮะครู Supk ฮะโดยครู Supk จริงแล้วมันมีข้อที่นะมันมีข้อที่นะออกคล้ายๆสวนกุหลาบด้วยแล้วก็นะมีข้ออื่นด้วยฮะ นี่นะฮะข้อที่คล้ายสวนกุหลาบนะเนี่ยนักเรียนฮะนี่เลยฮะข้อที่คล้ายสวนกุหลาบนี่ข้อนี้เลยข้อที่6เนี่ยนะมาจากนะเศษส่วน gifted นะฮะของครู Supk จ้านี่เลยจ้าข้อเศษส่วน gifted ได้เนาะได้เนาะโอเคนะฮะเศษส่วน gifted ฮะแต่จริงแล้วมีข้ออื่นอีกนะฮะมีข้ออื่นอีกเอาไว้เผื่อปีต่อไปฮะนะมีข้ออื่นอีกฮะนี่มีข้ออื่นอีกครับนะมีข้ออื่นอีกนะโอ้นะเศษส่วนเยอะแยะครับเอาล่ะโอเคทุกท่านถ้างั้นแล้วเนี่ยนะก็นะหวังว่านะทุกท่านนะก็น่าจะนะเข้าใจแล้วก็ได้ความรู้ไปนะได้แนวทางในการเตรียมสอบเข้าสวนกุหลาบ Gifted GATE Program กันนะครับนะก็ตอนนี้มาเฉลยกับลูกศิษย์ Supk นะครับที่3นะสอบเข้านะครับโอเคจ้าเตอ นะก็นะมาให้น้องนะส่งท้ายฮะนะให้กำลังใจนะกับเด็กรุ่นน้องที่เห็นนะน้องเป็นไอดอลฮะขอเชิญนะพี่เนมฮะ
ก็ถ้าใคร กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 ก็ต้องรีบเตรียมนิดนึงนะคะเพราะว่าข้อสอบมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมรีบเตรียมครับ ถ้ายังไม่ได้เตรียมก็เตรียมตอนนี้เลยก็ได้
โอเคนะครับขอบพระคุณน้องมากนะจ๊ะก็ให้ข้อคิดที่ดีว่าอย่าประมาทเลยนะจ๊ะรีบเตรียมเลยจ้างั้นขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะบ๊ายบายนะครับ
ไปทำคู่โบ หากจะดูหลักหน่วย2 3 7 8วนลูปละสี่นานู ยกกำลังเศษส่วนตัวหารบ่งบอกระตัวเศษ